สวัสดีค่ะทัพไทยทูเดย์ในวันนี้นะคะ รายการผู้ช่วยทูตทหารไทยในต่างแดน จะพาท่านไปติดตามภารกิจของสำนักงานผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารไทย ประจำสหราชอาณาจักร ถิ่นพำนักกรุงลอนดอน และสำนักงานผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารไทย ประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ถิ่นพำนักนครหลวงเวียงจันทน์ค่ะ โดยสำนักงานผู้ช่วยทูตทหารฝ่ายไทยกรุงลอนดอน ได้ประสานการปฏิบัติกับคณะสำรวจ จากกระทรวงการต่างประเทศ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอน ร่วมกันสำรวจสถานที่ในกรุงลอนดอน และมหาวิทยาลัยในเมืองออกซ์ฟอร์ด เพื่อเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปอย่างปลอดภัยและสมพระเกียรติ และต่อกันที่ภารกิจของสำนักงานผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารไทย นครหลวงเวียงจันทน์ที่ได้ให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกพลเอกเจริญชัย หินเทา ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะ ที่เดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการ โดยมีพลตรีพันแสงบุญพันธ์รองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวให้การต้อนรับ ในวันเดียวกันนี้พลเอกเจริญชัยยังได้เข้าพบพลโทคำเลียง อุณทไกรสอนรองรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศ หัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาว ที่ได้แสดงความชื่นชมและยินดี ต่อผลงานการทำงานร่วมกันของสองกองทัพ โดยเฉพาะการดำเนินการตามเนื้อหาบันทึกข้อตกลง ของคณะกรรมการความร่วมมือรักษาสันติภาพชายแดนไทยลาว ป้องกันปัญหาการเข้าออกอย่างผิดกฎหมาย การลักลอบขนยาเสพติด การค้ามนุษย์เป็นต้นค่ะ และการเดินทางไปเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ของผู้บัญชาการทหารบกในครั้งนี้นะคะ นับว่าเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีค่ะ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศ ในการเดินทางติดต่อค้าขายได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะส่งเสริมให้กับพรมแดนของทั้งสองประเทศ เป็นพรมแดนแห่งมิตรภาพ สันติภาพ แล้วก็ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันอย่างแท้จริงค่ะ